ทุกปัญหาเกี่ยวกับบ้าน พบคำตอบได้ที่ Home of Know สวัสดีครับ พบกับ Home of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมีอะไรมานำเสนอนั้น เชิญรับชมกันได้เลยครับ ของตกแต่งบ้านสไตล์ไทย ภายในบ้าน เน้นเป็นของสไตล์วินเทจที่มีกลิ่นอายไทยๆบอกเล่าวิถีชีวิตคนสมัยก่อนได้เป็นอย่างดี หนึ่ง ตะเกียงหรือโคมไฟโบราณ ตะเกียงนับเป็นเครื่องใช้สำคัญของคนโบราณและคนยุคก่อนๆ เป็นของตกแต่งบ้านสไตล์ไทยราวเมื่อ หกสิบ ปีที่แล้ว ที่ไฟฟ้ายังไม่ได้เข้าถึงในทุกพื้นที่ ที่เรามักจะได้ยินกันบ่อยๆ ก็เช่น ตะเกียงเจ้าพายุ นอกจากนี้มีสไตล์ตะเกียงโบราณแบบโป๊ะ หรือเทเบิลแลมป์อีกด้วย ในส่วนของโคมไฟทรงเก่าๆ สไตล์วินเทจ เข้ากันได้เป็นอย่างดีกับบ้านทรงไทยเช่นกัน โคมไฟโบราณแบบผ้าช่วยให้บ้านดูอบอุ่น หวานละมุน โคมไฟติดตั้งผนังวินเทจที่ทำจากเหล็ก ถือเป็นไอเดียแต่งบ้านทรงไทยได้เป็นอย่างดี ที่ช่วยให้บ้านดูคลาสสิกอยู่ไม่น้อย สอง ผ้าม่านโปร่ง ผ้าม่านโปร่งจะช่วยกรองแสงจากภายนอก ลดแสงจ้า ทำให้บรรยากาศภายในดูนุ่มนวล สบายตา ข้อดีคือชมวิวนอกห้องได้ แบบที่ยังคงรักษาความเป็นส่วนตัวของผู้อยู่อาศัยในห้องได้เช่นกัน โดยลวดลายที่เหมาะสมกับบ้านทรงไทย ก็คือ ลายลูกไม้ ลายฉลุ หรือลายปักสไตล์ไทยๆ สาม สวนนั่งพักผ่อนไม้ยกสูง ให้ความรู้สึกถึงวิถีชีวิตแบบไทยโบราณ ก็ต้องมีพื้นที่สักมุมในบ้านที่ยกสูง วางฟูกและหมอนสามเหลี่ยม ผ้าขิดโบราณไว้สักหน่อย เท่านี้ก็มีมุมพักผ่อนย้อนวันวานสุดเท่แล้ว สี่ เครื่องเล่นแผ่นเสียงโบราณ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบศิลปะดนตรี คนไทยสมัยก่อนก็จะอินกับการสร้างความร่มรื่น ฟังเพลงเพราะๆไม่ต่างจากคนสมัยนี้ เพียงแต่อุปกรณ์ของคนสมัยก่อน คือเครื่องเล่นแผ่นเสียงโบราณ อันโตสุดคลาสสิก ที่หากมีไว้ประดับในบ้าน รับรองว่าเพิ่มกลิ่นอายวินเทจแบบไทยๆ รำลึกถึงอดีตได้เป็นอย่างแน่นอน และทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆ ที่ Home of Know นำมาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้ครับ